มงคลนะคะ เส้นยืนสีน้ำเงินเจอแสงจะสวยมากนะคะให้ดูนะคะ ทอยกดอก6ตะกอลายเม็ดพริกไทยเบอร์4นะคะ เห็นไหมคะ เวลาเจอแสงโอ้โหสุดยอดนี่ เจอแสงสุดยอด สุดยอดนะคะ การทอการมัดหมี่ ประมาณ 70-80 ลำขึ้น เพราะฉะนั้นคนแกะลาย คนมัดหมี่ คนทอ คนซื้อก็สุดยอดเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไกด์แพท จะให้นุ่งแค่คร่าวๆให้ชมนะคะสำหรับเบอร์4นี้ลายพญานาคเกี้ยวเรียกทรัพย์นะคะ เส้นยืนสีน้ำเงินนะคะ นี่นะ ไกด์แพทไม่สะดวกนุ่งหน้านางอย่างที่บอกนะคะ มันเสียเวลาในการถ่ายทำคลิป นะคะแล้วก็นุ่งไม่ค่อยเป็นไม่ถนัดเพราะว่าไกด์แพทไม่ชอบนุ่งแบบหน้านางนะคะ ชอบนุ่งแบบป้าย ก็เลยนุ่งเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะสำหรับเบอร์4นี้ค่ะ ลายพญานาค 3,850 บาท อาบน้ำยาแล้วก็ส่งทั่วไทย นะคะ เป็นราคาโอนเงิน ถ้าเก็บเงินปลายทางก็มีค่าใช้จ่ายตามมูลค่าสินค้าค่ะ ก็ทักหลังไมค์ได้นะคะไกด์แพทจำไม่ได้ไม่ได้คำนวณมีเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสี ทอยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ นี่คือเส้นยืนสีน้ำเงินสำหรับพญานาคเกี้ยวทรัพย์เรียกทรัพย์ลายมงคลนะคะนำไปบูชาใส่กรอบผ้าคลุมไหล่ เมื่อเป็นของคุณผู้ชมได้หมดนะคะ สนใจทักมาสำหรับ เบอร์4นี้ค่ะ งามบองามบอไกด์แพทงามบอมือนี้งามหลายหลายกดถูกใจให้นะคะ นางติ้งนางติ้งนางเป็นเบอร์5จ้ารองเท้าเบอร์5เอ้ยไม่ใช่ผ้าไหมเบอร์5จ้าร้อนมากๆเลยคุณผู้ชมใส่ชุดสวยๆคุณผู้ชมเบิงเบิงเนี่ยงามๆเนี่ยไกด์แพทร้อนมากเลยนะคะ เพราะว่าถ่ายทำเจอแสงไฟสองหน้าเพื่อให้คุณผู้ชมเห็นลายชัดๆเป็นเบอร์5แล้วก็ลายพญานาคเกี้ยวซับแต่ว่าโทนไม่เหมือนกันนะคะ เป็นขาวดำนะพื้นท้องผ้าเป็นขาวดำอย่างที่บอกค่ะว่าโปรพิเศษให้สำหรับคุณผู้ชมในแฟนคลับ 4,300 4,500 4,100 เคยขายมาแล้วคุณผู้ชมที่ซื้อจะรู้นะคะ แต่วันนี้ตอบแทนแฟนคลับค่ะ เป็นราคาที่สุรินทร์นะคะไกด์แพทบอกแล้วว่าทำธุรกิจไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค้าขายโดยตรงเป็นอำนวยความสะดวกคุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งจึงนะคะ เป็นราคาพิเศษตอบแทนแฟนคลับ ถ้าซื้อที่สุรินทร์นะคะ จะไม่ได้ถูกคัดเลือกแต่ไกด์แพทคัดเลือกให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพญานาคนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่งสำหรับเบอร์ 5 นี้นะคะ 3850 อาบน้ำยาแล้วก็พร้อมส่งทั่วไทยใส่กล่องพัสดุให้อย่างดีนะคะอาบน้ำยาแล้วก็จะมีความมันวาวกว่านี้ล็อกสีนะคะ ผ้าไหมสีเคมีสีตกแน่นอน แต่ว่าถ้าอาบน้ำยาเบื้องต้นก็จะสวยแล้วก็พร้อมใส่ได้เลยนะคะ นี่นะคะชมกันแบบ นี่สำหรับเบอร์ 5นี่ คุณผู้ชมดูนะ ว่าการทอผ้าไหม การทอผ้าไหมนะ การทอผ้าไหม มันคือการทอผ้าไหม <laughs> จะบอกยังไงดีมันก็จะมีความ รู้ว่ามันไม่ใช่เครื่องนะคะเป็นมือนะคะ และที่สำคัญงานชั้นครูทั้งนั้นนะคะที่เขาทำ นะคะ เพราะฉะนั้นผืนนี้ รอเจ้าของคุณอยู่หรือเปล่า นี่นะคะแกแพทนุ่งให้ชมกับชุดนี้มันจะไม่ค่อยเข้ากันมันมีสบายนะคะ นี่เห็นไหมคะสวยไหมเบอร์5 3850นี่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะ มันถูกจริงๆนะคะเพราะว่าเป็นราคาที่ตอบแทนแฟนคลับ นะคะถูกต้องตามการทอแล้วก็โปรให้ด้วย 4,100 4,300 คุณผู้ชมเคยซื้อมาแล้ว 4,500 นะคะแต่ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะจะขอเปิดเทอม ขอนำการหมุนเวียนในเศรษฐกิจขับเคลื่อนของผ้าไหมสุรินทร์ เราพร้อมขายค่ะ แฟนคลับก็จะได้ประโยชน์ไปนะคะใครที่ ทันมีเชิงบนเชิงล่างเป็นบายสีนะคะแล้วก็มีหน้าหนังที่สวยงามท้องผ้าเป็นสีดำนะคะ นี่ค่ะ ยังไงขอชมสีจริงได้นะคะถ้าเกิดว่าอยากได้จริงๆสำหรับผืนนี้สวยมากเลยจ้า